โลกออนไลน์มันจะมีความเสี่ยงมาก ถ้าคุณหายไปจากสื่อแค่10 นาทีอะหายไปเลยทั้งวันนะ
ใช่
จริงหนูบางทีหนูก็แบบว่าอุ๊ยเช้านี้ไม่มีอะไรลงทำอะไรดีวะตั้งตัดเลยปวดจบ
ก็เป็น
คือมันต้องหาอะไรโพสต์หา
ก็คือ
ไปเรื่อยอ่ะมันก็
บ้านคุณ30 ล้านที่บอกว่าจะไปซื้อข้างๆกันทำไมไม่เหลืออยู่แล้วอะ
ยังมีขายอยู่ไม่ก็ซื้อจริงซื้อจริงเพราะว่าหนูมีความจำเป็นต้องซื้อบ้านหลังนี้ก็อยู่ในสลัมคลองเตยอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าพอมีวันหนึ่ง ที่คลองเตยอ่ะโควิดนิยมเป็นกันมาก ชอบเป็นกันมาก
ใช้คำว่านิยม
แล้วก็เอายังไง
ระบาด
เป็นคลัสเตอร์ใหญ่มากหนูก็ว่าอุ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีก็เลย รู้สึกว่าเราต้องหาบ้านใหม่เพื่ออยู่อะไรอย่างเงี้ย
มีโควิดมาเลยต้องซื้อบ้านใหม่
เลยเหรอ
ในขณะที่โควิดมาขายบ้านเอกซื้อบ้านใหม่
คือหนูเนี่ยก็หนูกะว่าหนูจะซื้อบ้านเพื่อทำตกแต่งแล้วขายจะอุ้ยเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอโควิดมันแรงปุ๊บเราก็เลยเปลี่ยนแผนว่างั้นเราไม่ขายแล้วเราซื้อเพื่ออยู่เองดีกว่า จึงเป็นที่มาของบ้านหลังนี้
ก็เลยเป็นคอนเทนต์100คลิป บ้าน
ก็ตั้ง30 ล้านก็ทำให้มันคุ้มหน่อย
ก็ดีก็ดีแล้วคุณรู้สึกยังไงเวลาคนเขาด่าคุณหิวแสงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูว่าเฉยๆกับคำว่าหิวแสงเพราะหนูรู้สึกว่าอาชีพที่หนูเป็นอยู่ทุกวันนี้มันต้องการใช้แสงจริงๆ เหมือนเวลาเราเรียนมหาลัยอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนอ่ะมันก็ต้องมีคำอภิปรายรายวิชาว่าวิชาเนี้ยถ้าคุณจะได้คะแนนเยอะคุณต้องทำอะไร เช่นเดียวกันในอาชีพของที่พวกหนูหรือว่าพวกเราเป็นกันอยู่เนี่ยถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้หนึ่งในนั้นคือวิชาหิวแสง อ้าวถูกไหมล่ะ
ยาวมาก
อันนี้
หิวแสงนี่คือ10คะแนน
อันนี้อธิบายให้คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงได้ทราบว่าจริง ๆ แล้วมันต้องมีแสง
มันเป็นหนึ่งในหน้าที่ของอาชีพเรา
คือจะบอกอย่างนี้
ต้องได้อยู่ในแสงบ้าง
ถ้าพี่แอร์ไปออกรายการรายการหนึ่งอะวิว100เดียวอะก็พี่แอร์ก็ยังได้ออกรายการนั้นตลอดแต่ถ้าพวกหนูทำคลิปออกมาวิว100เดียวใครดูต่อไม่มีแล้ว
ใช่เพราะว่าพวกต้องบอกว่ายูทูบเบอร์หรือว่า Influencer ในโลกออนไลน์มันจะมีความเสี่ยงมาก ถ้าคุณหายไปจากสื่อแค่10 นาทีอะหายไปเลยทั้งวันนะ
ใช่
จริงหนูบางทีหนูก็แบบว่าอุ๊ยเช้านี้ไม่มีอะไรลงทำอะไรดีวะตั้งตัดเลยปวดจบ
ก็เป็น
คือมันต้องหาอะไรโพสต์หา
ก็คือ
ไปเรื่อยอ่ะมันก็ต้องการใช้แสงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกเฉย
คือเราบอกว่าคำว่าหิวแสงอ่ะถ้ามองในมุมลบมันคือลบแต่ถ้ามองให้มันบวกเฮ้ยแสงบางทีอ่ะอาชีพบางอาชีพเขาก็ต้องการใช้การสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ถ้าไม่มีแสงการเป็นสื่อต้องใช้แสงแน่นอน
คือในยุคปัจจุบันอันนี้พูดเรื่องจริง
ครับ
คืออะไรดีๆเนี่ยคนไม่ชอบดูไม่ค่อยชอบตาม คนไปทำอันนี้คือผมไม่ได้ว่าเข้าข้างอะไรไม่ดีนะ แต่ว่าเราทำอะไรดีมากๆเนี่ยไม่เห็นมีใครตาม ไม่เห็นมีใครดู แต่พอมีอะไรมันที่มันเพี้ยนเพี้ยนแปลกๆมันกลับมีคนตามไปเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ธรรมดา
เวลาหนุ่มเมาอะคลิปนั้นอะล้านวิวพอไปทำบุญ 2,000
นี่ไง
เพราะจริงๆแล้วแสงที่สาดส่องอ่ะมันมาจาก ประชาชนเนี่ยแหละ
นี่ไง
ว่าคนให้ความสนใจกับอะไรต้องการส่องไปทางไหน
หนูว่าสมัยเนี้ยคุณครูต้องสอนเรื่องการใช้สื่อให้มากกว่านี้เรื่องของการคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยแบบเด็กบางคนอ่ะยังเมนพวกหนูว่าอีอะไรอย่างงี้กันอยู่เลยค่ะแบบ เหมือนน้องๆเด็กๆหลายๆคนคิดว่าสนิทกับเรามากๆแล้วอ่ะเข้าใจป่ะพี่ตูม
เข้าใจ บางทีก็มีคน
เจอมา
เขาว่าแบบว่าตูนอะไรเงี้ยพอหนูไปส่องโปรไฟล์เอ้าถ่ายเซลฟี่ขวดนมอยู่เลย เด็กเกิน
เด็กเกิน
เขาเห็นเวลาเราเรียกกันเองไงถูกไหม
เรียนแบบทำสนิทไปด้วยเลย
ใช่